ครับนี่ แม็คโครมาตักต้นไม้กันนะครับปืด คุณครับโอ้โน่นโยช่วยช่วยหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วย คันนี้มาเลยปืน ปืน โอ้โหตักไม่เข้านะครับ โอ้โน่กระบวยพัง กระบวยพังนะครับ มุกี้พังครับ โอ้โหดินแข็งมากเลย ดินแข็งมากเลยเอาคันนี้มาตักแล้ว ลองตักคันนี้ดูโอ้โห ตักไม่ลงเลย ตักไม่ลงเลยครับต้นหญ้าโอ้โหขูดเอานะครับใช้ขูดเอานะครับใช้ขูดเอานะครับ ตักแล้วปึ๊ช โอ้ ตักได้ไหมครับ ตักด้วยความรุนแรง โคตักได้แรงมาก ดูคันต่อไป โอ้คันส้มนะสวยมากครับ อ้าวคันเหลืองโอ้คันเหลืองก็ หัวเยินหมดแล้วครับ ตักมาจะตักได้ไหมครับ ตักไม่ได้นะครับโอ้คันส้มนี่หัวสวยมากครับ โอ้ อันนี้ ตักเลย อะไรนะโอ เคครับ โอ้โหตักใหญ่เลยครับ ตักใหญ่เลยโอ้แม่โคตรสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่มีคันนี้ด้วยครับนี่โอ้ นี่สวยขึ้นรถมานะครับปัง เอาลงครับฟุช ลงมาแล้วคันนี้ขึ้นมา เอาลงครับ แมน สองคันยังสวยมากเลยโอ้นั่นเป็นไง <coughs> คุณเขาบอกเจอเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดน